On the drums, the always dependable
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
พวกเราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวาง
อย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ เดี๋ยว
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
On the drums, the always dependable
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน